เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสอง ที่ด้านหน้าที่ทำการพรรครักผืนป่าประเทศไทย ถนนโชคชัยสี่แขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร นายดำรงพิเดชหัวหน้าพรรค พร้อมด้วยนายสันติภาพอินทรพัฒน์เลขาธิการพรรคก็พากันแถลงทบทวนบทบาทในการที่จะเข้าร่วมกับรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐโดยหัวหน้าพรรคดังกล่าวกล่าวว่าเนื่องจากพรรครักผืนป่าประเทศไทยจะตั้งขึ้นมาเพื่อป่าและสิ่งแวดล้อมตอนที่จะเข้าร่วมกับรัฐบาลทางผู้ใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐก็เสนอให้เข้ามาช่วยดูแลทำงานในเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จึงเข้าใจกันว่าพรรคพลังประชารัฐจะเข้าไปดูแลกระทรวงดังกล่าวนี้เองแต่มาถึงณวันนี้ไม่มีความชัดเจนโดยทราบจากข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นเป็นคนดูแล ซึ่งที่ผ่านมาทางพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ได้ติดต่อมาเลยและก็ไม่มีความชัดเจน ทั้งนี้ที่เคยบอกไปว่าพรรคของเราจะตั้งขึ้นมาเพื่อผืนป่าและสิ่งแวดล้อมเรามีความถนัดในด้านนี้ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ต้องการเข้าไปคุมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพียงแต่ขอเข้าไปมีส่วนร่วมเท่านั้นเพื่อที่จะผลักดันนโยบายของทางพรรคที่รับปากเอาไว้กับประชาชนหัวหน้าพรรคกล่าวนะครับทางด้านเลขาธิการพรรคนายสันติภาพก็บอกว่าพรรคเราไม่ได้ต้องการดูแลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพียงแต่ต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อที่จะผลักดันนโยบายของทางพรรคที่เกี่ยวกับป่าไม้และสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ หากพรรคเราได้กระทรวงอื่นก็เท่ากับว่าเราไม่สามารถผลักดันนโยบายของทางพรรคที่รับปากไว้กับประชาชนได้จึงอยากให้ทางพรรคพลังประชารัฐมีการทบทวนเรื่องนี้อีกรอบหนึ่ง
ถึงณวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนไม่เคยติดต่อมาหรือมาขอนโยบายอะไรไม่มี นะครับก็เป็นพรรคที่ตกสำรวจ พรรคผมเนี่ยมันเป็นพรรคเฉพาะกิจเป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติไปอย่างอื่นไม่ได้เลย ผมจะไปอยู่กระทรวงวัฒนธรรมไปอยู่สาธารณสุขอะไรไม่ได้เลยนะขอให้มีส่วนเล็กน้อยได้มีส่วนเข้าไปผลักดันเรื่องป่า เพื่อจะแก้ไขปัญหาส่วนรวมของประเทศให้ชาติบ้านเมืองไปทำเนี่ยไม่ได้ทำให้พรรคผมไม่ได้ทำให้รัฐบาลแต่ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ของชาติบ้านเมือง ให้มันเดินไปที่ถูกที่ควรเรื่องคนอยู่กับป่าจะอยู่กันยังไงเพราะป่าสงวนแห่งชาติของประเทศไทยวันนี้ก็ยังคาเรงคาซังกันอยู่อย่างเงี้ย ใครมาก็อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ผ่อนผันผ่อนผันผ่อนผันกันอยู่มันไม่มีจบไม่เจ็บไม่จบไปสิ้นหรอก ผมก็ให้เวลาทางพรรคพลังประชารัฐไปคิดทบทวน ถ้าหากว่าผลการเจรจาต่างๆระหว่างนี้เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าท่านไม่เปลี่ยนแปลง ยินดีให้พรรคร่วมรัฐบาลเป็นผู้ดูแลกระทรวงทรัพย์ซึ่งตามมารยาทผมไปยุ่งอะไรไม่ได้แล้วผมก็จะถอนตัวทำหน้าที่ของฝ่ายค้านอิสระ นะส่วนพรรคอื่นๆจะทำยังไงผมไม่ทราบต้องไปถามกันเอา
ตอนเริ่มต้นเนี่ย หัวหน้าเนี่ยตั้งใจจะไปแก้ปัญหาเรื่องคนอยู่กับป่าอย่างเดียวและนโยบายเราตรงเราเน้นวัตถุประสงค์เราข้อบังคับพรรคเราอย่างนี้อย่างเดียวแต่นี้พอไปเปลี่ยนเจตนารมณ์ในขณะเดียวกันที่หัวหน้าเข้าไปเนี่ย เป็นคำตอบว่าพรรคประชารัฐนี่เชิญแล้วให้ไปดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่พอเปลี่ยนข้อเท็จจริงเนี่ยแล้วจะให้เราไปทำอะไร ซึ่งงานถนัดเราเนี่ยหมัดตรงเราก็คือ ป่าไม้คือทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเราจะดูแลกับคนทั้งประเทศกับคนที่อยู่กับป่าเนี่ยท่านรู้ไหมก่อนจบเนี่ยอิสรภาพของคนเนี่ยที่อยู่กับป่าเนี่ยไหนๆถือโอกาสตรงนี้ท่านคนที่อยู่กับป่าผมอยู่จังหวัดน่านเนี่ยนะในพื้นที่ป่าเนี่ยมีโรงเรียนมีสถานสถานีอนามัยมีสถานีตำรวจมีที่ทำการอบตอยู่กับป่าทั้งนั้นแล้วรัฐเนี่ยไปส่งเสริมให้ไฟฟ้าประปาเลขบ้าน รัฐทำทั้งนั้นแต่พอถึงเวลาคนเหล่านี้จะต้องถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกป่าสงวนเราต้องไปแก้ท่านทำยังไงคนอันนี้อยู่โดยชอบอิสระภาพเขาการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคต้องมี เราทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับเราแก้ปัญหานี้กับคนทั้งประเทศได้เพราะเมื่อหัวหน้าเนี่ย ไปรับปากแล้วเขาก็บอกว่าจะให้ดูแลอย่างนี้พอมาปั๊บไม่ได้สิ่งที่ต้องการเนี่ย
เดี๋ยวนะให้มาช่วยดูแลไม่ใช่มาเป็นรัฐมนตรีนะเดี๋ยวจะไม่
อ่า ไม่ไม่นั่นนั่นนั่นให้มาช่วยดูแลนั่นแหละคือมาแก้ไขเรื่องนี้แต่พอมันไม่มีคำตอบเนี่ย
พูดให้ชัด
เราจะเดินได้ยังไงอ่ะ